สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล ก็เรียกได้ว่าวันนี้นะครับ แฟนๆเวียดนามเนี่ยถึงขั้นตาสว่าง หลังจากที่พวกเขาแพ้เช็คแบบสู้ไม่ได้ไป 3-0 เซต เล่นเอาแฟนๆเวียดนามนะฮะแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม ส่วนใหญ่ก็ต้องบอกเลยว่าตาสว่างครับ เพราะว่าการเจอทีมที่มีอันดับเหนือกว่าเวียดนาม มันไม่ใช่ว่าพวกเขาเนี่ยจะเอาชนะได้ง่าย ๆ ก็คือทีมเหล่านั้นนะครับไม่ได้ไก่กา ฉะนั้นพวกที่ชอบบูลลี่ไทยเวลาเราแพ้ใน VNL ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเงียบกริบ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดการแข่งขันกันก่อนนะฮะว่าเวียดนามเนี่ยแพ้แบบไหน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปฟังคอมเมนต์กัน ในเซตแรกครับ ตอนต้นเซตต้องบอกเลยว่าเห็นได้ชัดเจนมากว่าตู้เย็นนะครับแผงฤทธิ์ไม่ออก เพราะเจอบล็อกที่สูงใหญ่ของเช็ค ถึงแม้ว่าตู้เย็นนะฮะจะพยายามตีหนีบล็อก แต่ว่าเช็คเนี่ยเขาก็ไปรอขุดอยู่แล้วทำให้เวียดนามนะฮะทำแต้มไม่ได้ และเช็คก็ขึ้นนำไปก่อนครับ 7-4 คือเอาจริงๆนะฮะเช็คเนี่ยเหนือกว่าเวียดนามในทุกมิติเลย ไม่ว่าจะเป็นเกมบุก เกมบล็อก หรือว่าเกมรับ ทีนี้นะครับพอเวียดนามมีข้อจำกัดในเรื่องของเกมรุกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตัวเองนะฮะจะต้องทำยังไง แม้กระทั่ง 4T นะครับยังมีอาการหงุดหงิดให้เห็น คือนางเนี่ยถึงขั้นตีหนีบล็อก และก็ตีออกเองแบบสุดแรงเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเวียดนามตามอยู่ที่ 14-10 แล้วโค้ชเวียดนามเนี่ยก็ต้องขอเวลานอก ถึงแม้ว่าจะได้พักนะฮะแต่พอเวียดนามกลับลงมาเล่นเนี่ยก็ยังรวนครับ อย่างลูกนี้ฮะเป็นตอนที่เวียดนามตามอยู่ 17-12 จังหวะนี้นะครับตู้เย็นกับ 4T เนี่ยแย่งกันจะตบซะอย่างนั้น แต่โชคดีนะฮะที่จังหวะนี้เนี่ยเช็คไปฟาวตะข่ายก่อน จากนั้นนะครับเช็คเนี่ยก็เสิร์ฟเอสใส่ 2 ลูกติด ทีนี้นะครับเวียดนามเนี่ยก็ยิ่งรวน จนโค้ชเวียดนามนะฮะต้องขอเวลานอกอีกครั้ง หลังกลับลงมาเล่นได้แป๊บเดียวนะฮะตู้เย็นก็ถูกเปลี่ยนออกทันที ซึ่งขณะนั้นนะฮะเวียดนามตามอยู่ 20-14 และตู้เย็นออกไปครั้งนี้นะครับเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย ซึ่งในตอนแรกนะฮะเหมือนเซตนี้เนี่ยจะจบที่สกอร์ 25-15 คือจังหวะนี้นะครับ 4T เนี่ยตีลูกนี้ไป แล้วกรรมการตัดสินว่ามันเป็นลูกติดเน็ต เลยให้เช็คได้แต้ม ซึ่งถ้าเช็คได้แต้มนี้นะฮะก็จะปิดเซตนี้ไปด้วยสกอร์ 25-15 แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับลูกนี้เนี่ยมัน touch block กรรมการเนี่ยก็เลยตัดสินว่าต้องเล่นแต้มนี้ใหม่ แล้วกลายเป็นว่าเช็คนะฮะใจลอย เวียดนามเนี่ยก็เลยหวดมา 4 แต้มติด แต่ว่าสุดท้ายครับด้วยความห่างของแต้ม เช็คก็เลยชนะไปในเซตแรกด้วยสกอร์ 25-19 ซึ่งใน 19 คะแนนนี้นะฮะที่เวียดนามทำได้เนี่ยเป็นเช็คเสียเองไปแล้ว 6 คะแนน ก็คือถ้าเช็คไม่ตีออกนะครับก็เสิร์ฟเสีย ส่วนคนทำคะแนนสูงสุดของเวียดนามครับเป็นเบอร์ 3 4T ที่สูง 190 นะฮะทำไปคนเดียว 4 คะแนน เป็นลูกตบล้วนๆ ส่วนตู้เย็นครับทำไปได้แค่ 2 คะแนน เท่ากับเพื่อนอีก 3 คนในทีม ส่วนของเช็คครับเป็นเบอร์ 22 ออโวโซวาสูง 191 ทำไปคนเดียว 6 คะแนน เป็นลูกตบ 3 ลูก บล็อก 1 ลูก และเสิร์ฟเอส 2 ลูก พอเข้าสู่เซต2ครับ ตู้เย็นเนี่ยได้กลับลงมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งแต่พอเริ่มเกมมาปุ๊บ ก็ตีติดบล็อกที่สูงใหญ่ของเช็คทันทีนะครับ ซึ่งอาการของเวียดนามเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะยังไม่ฟื้น อย่างลูกนี้นะฮะเซตให้ตีบอลเร็ว แต่ว่าผิดจังหวะกัน ลูกเนี่ยก็เลยค่อยๆย้อยลงมาตกฝั่งตัวเอง ซึ่งอย่าว่าแต่ตู้เย็นแหละครับที่เจอบล็อกสูงใหญ่ของเช็คแล้วไปไม่เป็น ขนาด 4T เองนะฮะก็ตีติดเหมือนกัน เช็คเนี่ยก็เลยขึ้นนำไปในเซตนี้นะฮะด้วยสกอร์ 6-1 ซึ่งตู้เย็นกับ 4T นะครับก็พยายามสู้เต็มที่แล้วเหมือนกัน อย่างตู้เย็นเนี่ยจะใช้วิธีตบหนักเข้าสู้นะครับ ส่วน 4T เนี่ยจะมีลูกชั้นเชิง ก็คือมีหยอดบ้างตีหนีบล็อกบ้างนะฮะ แต่ด้วยระยะห่างของแต้มไม่เคยจะน้อยกว่า 5 คะแนน สุดท้ายนะครับก็เป็นเช็คที่ชนะไปในเซตที่ 2 ด้วยสกอร์ 25-14 ซึ่งในเซตนี้นะครับทีมเวียดนามเนี่ยมีคนทำแต้มได้แค่ 3 คน โดยคนทำคะแนนสูงสุดก็คือตู้เย็นครับทำไปได้ 5 คะแนนเป็นลูกตบล้วนๆ ซึ่งวิธีการทำคะแนนของตู้เย็นนะครับจะใช้วิธีตีฉีกบล็อกกับ touch block เอา ส่วน 4T ครับทำไปได้ 3 คะแนน ในส่วนของเช็คเป็นคนเดิมครับเบอร์ 22 อโวโซวาทำไปได้ 6 คะแนนเป็นลูกตบล้วนๆ เข้าสู่เซต3ครับเวียดนามเนี่ยมาแบบเซอร์ไพรส์เลยฮะขึ้นนำเช็คไปก่อน 4-2 จากผลงานของเบอร์ 20 ครับทานทุยลิน หลังจากนั้นเนี่ยแต้มก็ไล่บี้สูสีกันนะครับแล้วเช็คฮะก็มาพลิกขึ้นนำตอนที่สกอร์ 12-10 มันมีช่วงหนึ่งนะฮะที่เช็คเนี่ยนำห่างไปหลายคะแนนเลย แต่ว่าตู้เย็นครับก็แบกเวียดนามจนตามไล่มาทันนะฮะเหลือลูกเดียวตอนที่สกอร์ 18-17 คือต้องบอกงี้ครับตู้เย็นเนี่ยนอกจากจะแบกเวียดนามด้วยลูกตบแล้วนะครับบางทีการรับบอลแรกแหกเนี่ยก็ช่วยให้ได้แต้มเหมือนกัน อย่างในจังหวะนี้นะครับตู้เย็นเนี่ยรับบอลแรกแหกแต่ว่าด้วยความแรงของลูกนะครับมันไปโดนตัวตู้เย็นปุ๊บใช่ไหมมันลอยข้ามไปตกท้ายสนามฝั่งเช็คครับทำให้เวียดนามเนี่ยได้แต้มซะอย่างนั้น แต่ทว่าปาฏิหาริย์ก็ไม่มีสำหรับทีมเวียดนามครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเช็คกลับมาตั้งหลักได้นะฮะก็ชนะไปในเซตนี้ด้วยสกอร์ 25-19 โดยที่ลูกสุดท้ายนะครับ 4T เนี่ยตีออกหลังให้เองเลย จนผู้บรรยายภาษาอังกฤษนะฮะบอกในตอนจบแมตช์ว่านี่คือ easy match สำหรับเช็ค ซึ่งคนทำคะแนนสูงสุดของเวียดนามนะฮะก็เป็นตู้เย็นครับทำไปคนเดียว 5 คะแนนเป็นลูกตบล้วนๆ ส่วนของเช็คนะครับอันนี้ประหลาดนิดนึงกระจายไปถึง 7 คน ฉะนั้นคนทำแต้มสูงสุดนะฮะเลยทำไป 4 คะแนนมีเท่ากันอยู่ 3 คน ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าของเช็คเนี่ยจะไม่มีใครคนใดคนหนึ่งแบกนะฮะแต่ว่าทั้งทีมเนี่ยจะช่วยกันทำแต้ม ไม่ว่าจะเป็นจากลูกตบลูกบล็อกนะฮะประมาณนี้ รวมคนทำคะแนนสูงสุดของเวียดนามครับเป็นตู้เย็นทำไปคนเดียว 12 คะแนนเป็นลูกตบล้วนๆอันนี้คือรวมทั้ง 3 เซตแล้วนะฮะ รองลงมาครับเป็น 4T ทำไปคนเดียว 9 คะแนนเป็นลูกตบล้วนๆเช่นกันส่วนของทีมเช็คครับเป็นเบอร์ 22 อโวโซวาทำไปคนเดียว 17 คะแนนเป็นลูกตบ 14 ลูกบล็อก 1 ลูก เอส 2 ลูก และการชนะเวียดนามในนัดนี้นะครับทำให้เช็คเนี่ยได้เข้าไปชิงชนะเลิศเพื่อแย่งตั๋ว VNL นะฮะกับทีมเปอร์โตริโกซึ่งเปอร์โตริโกเนี่ยชนะเบลเยียมมาด้วยสกอร์ 3-0 เซตส่วนเวียดนามฮะต้องลงไปชิงที่ 3 กับเบลเยียมอ่ะทีนี้ครับเรามาดูคอมเมนต์กันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มจากของเช็คก่อนนะครับอันนี้ต้องบอกตรงๆว่าผมไม่เจอแหล่งที่มีคอมเมนต์เยอะๆฉะนั้นผมเลยหยิบอันนี้มาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับในรูปนี้เนี่ยมันเป็นการรายงานผลการแข่งขันซึ่งคอมเมนต์อันล่างสุดนะครับเขาเข้ามาถามว่าทำไมเวียดนามถึงมีผู้ชายอยู่ในทีม ทำให้ผมพอเดาได้นะครับว่าในแหล่งอื่นเนี่ยคอมเมนต์ก็น่าจะแนวๆนี้นะฮะก็คือ 1. แสดงความยินดีกับทีมตัวเองและ 2. มีการถามเรื่องตู้เย็น ผมบอกตรงๆนะฮะใครเห็นก็ต้องถามฮะ อ่ะทีนี้ครับเรามาฟังในส่วนของคอมเมนต์ที่มันเยอะนะฮะนั่นก็คือในฝั่งของเวียดนามนั่นเองคอมเมนต์แรกเขาบอกว่ากล้ามของบิดตู้เย็นยังสู้สาวตะวันตกไม่ได้เศร้า คอมเมนต์ต่อมาครับเช็คแข็งแกร่งมากความเร็วและการโจมตีและการป้องกันดีรูปแบบนี้ไทยเจอยังเหนื่อยไม่ต้องพูดถึงเวียดนาม แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าไทยมีวิธีเอาชนะทีมจากยุโรปส่วนเวียดนามก็สู้ไทยได้แม้ว่าไทยจะเคยชนะฝรั่งเศสหรือเช็คมาก็ตามอีกคนเข้ามาต่อความเห็นนะฮะโดยบอกว่า ไทยเล่นเร็วทีมพวกนั้นจะเอาชนะไทยได้ยังไงตอนนี้ไทยเกือบเทียบเท่าบราซิลแล้ว โอ้โหยกมือสาธุเลยฮะคอมเมนต์ต่อมาครับมันยากเกินไปสำหรับความฝันของเวียดนามถ้าคุณได้เรตติ้งเท่านี้อาจจะได้ไปชาติหน้าไม่มีหวังเหมือนตอนไทยอยากไปโอลิมปิก คอมเมนต์ต่อมาครับเช็คดูดีกว่าไทยและญี่ปุ่นมากภาพรวมแล้วเช็คแข็งแกร่งเกินไปเวียดนามยังระดับไม่ถึง แล้วก็มีคนมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าดีกว่าไทยยังพอเข้าใจแต่บอกดีกว่าญี่ปุ่นนี่คุณได้ดูญี่ปุ่นเล่นใน VNL มั่งไหม แล้วอีกคนนะฮะก็เข้ามาพิมพ์คล้ายกันโดยบอกว่าเคยได้ดูญี่ปุ่นเล่นบ้างไหมเนี่ยบอกว่าเช็คเก่งกว่าไทยเนี่ยยังพอรับได้แต่ถ้าเท่ากับญี่ปุ่นเนี่ยรับไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาครับอย่าฝันที่จะไป VNL ถ้าเล่นกันได้แค่นี้นะแม่ๆ คอมเมนต์ต่อมาครับแค่ปล่อยให้พวกเขาแข่งขันกันอย่างสบายใจกับทีมที่แข็งแกร่งเช่นนี้แล้วเราจะเอาชนะประเทศไทยได้ สรุปเป้าหมายมีแค่นี้ใช่ไหมครับ คอมเมนต์ต่อมาครับมาเล่นมุกนะฮะเช็คเล่นดีกว่าฝรั่งเศสแล้วก็ใส่อีโมจิยิ้มนะฮะแล้วก็มีคนมากดขำ5คนคอมเมนต์ต่อมาครับเช็คเก่งมากทั้งบล็อกเกมรับการโจมตีทุกอย่างดีหมดคอมเมนต์ต่อมาเช็คเก่งเกินไปไม่เป็นไรนะเพื่อนๆคอมเมนต์ต่อมาคู่ต่อสู้แข็งแกร่งเกินไปรักษาสุขภาพไว้และสู้เพื่อชิงที่3ในวันพรุ่งนี้คอมเมนต์ต่อมาครับตอนนี้ฟอร์มแย่มาก B1 พังถ้า B1 ไม่พัง C2 ก็จะอ่อนแออย่าเล่น3เมตรให้มาก คอมเมนต์ต่อมาหลังอาการบาดเจ็บ 4T ยังไม่คืนฟอร์มกลับมาเลยคอมเมนต์ต่อมาไม่เข้าใจกลยุทธ์2เซตแรกแต่เช็คเล่นได้ดีมากคอมเมนต์ต่อมาพรุ่งนี้ชนะก็ยิ่งใหญ่วันนี้แพ้ก็เรื่องปกติ คอมเมนต์ต่อมาถ้าเวียดนามเล่นได้ครึ่งหนึ่งของญี่ปุ่นฉันก็มีความสุขแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเล่นกับผู้เล่นอันดับ 15-16 ของโลกไม่ขออะไรมาก จะบอกว่างั้นตอนเจอไทยนะฮะที่อยู่อันดับ 14 ของโลกเนี่ยก็อย่าขออะไรเรามากละกันนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับไปฝึก B1 และ C1 ใหม่เล่นให้เหมือนพวก VNL คอมเมนต์ต่อมาสู้ได้ดีเวียดนามความพ่ายแพ้แสดงให้เห็นว่าอ่อนแอมากจงรักษาจิตวิญญาณเอาไว้หนทางยังอีกยาวไกลก่อนที่คุณจะไปถึงระดับโลกคอมเมนต์ต่อมารูปแบบคลุมเครือเกินไปฉันไม่เสียใจที่พ่ายแพ้ด้วย B1 ที่เล่นได้แบบนี้ก็เล่นได้แค่ระดับเอเชียเท่านั้นคอมเมนต์ต่อมาอันดับ 15 ของโลกเก่งกว่าเราหลายเรื่องสาวๆพยายามเต็มที่แล้วคอมเมนต์ต่อมาหลังจากชนะคาซักและฟิลิปปินส์หลายคนก็หลงผิดและคาดหวังมากเกินไปตอนนี้พวกเขาสาปแช่งราวกับว่ามันล้มเหลวแล้วก็แนบอิโมจิยิ้ม หลังจากนั้นครับมีคนมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าเวียดนามไม่เคยดีพอพวกเขามักคิดว่าจะชนะได้จากนั้นก็แพ้แล้วก็พากันสาปแช่งเพราะพวกเขาหลงทางคิดว่าแค่การชนะทีมระดับกลางบางทีมได้มันดีแล้วนัดต่อไปกับเบลเยียมเบลเยียมก็แข็งแกร่งเช่นกันแต่พวกเขาก็ยังหลงผิดและฝันว่าจะชนะได้และขึ้นไปเป็นอันดับ30ของโลก แล้วเจ้าของเมนนะครับก็เข้ามาตอบกลับว่าพรุ่งนี้ต่อให้เราชนะเบลเยียมคะแนนเราก็ไปไม่ถึงอันดับ30การเจอกับเช็กวันนี้ถือเป็นบททดสอบของทีมเวียดนามอย่างแท้จริงการเจอคาซักและฟิลิปปินส์เป็นแค่การเจอกับทีมระดับที่อ่อนแอมากเราเอาชนะได้อย่างสบายแต่หลายคนคิดว่าเวียดนามสู้กับทีมจากยุโรปได้ในขณะที่ปีนี้สไตล์การเล่นน่าเบื่อกว่าปีที่แล้ว ในคอมเมนต์นี้นะครับผมมี2เรื่องอยากจะบอกอย่างแรกก็คือการที่พวกเขาชนะคาซักกับฟิลิปปินส์เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมันโคตรเทพคือพวกเขาเนี่ยยังจะต้องเจอความจริงอีกหลายครั้งเลยฮะและผมจะบอกว่าถ้าไม่มีตู้เย็นย้ำอีกครั้งนะฮะถ้าไม่มีตู้เย็นเวียดนามเนี่ยคงจะไม่กล้าพูดนะครับว่าชนะคาซักกับฟิลิปปินส์ได้แบบสบายๆ คอมเมนต์ต่อมาครับต้องไต่ ranking ตั้งแต่เนิ่นๆเข้าใกล้หลายประเทศในยุโรปคงจะดีไม่น้อยหวังว่าพรุ่งนี้พวกคุณจะทำเต็มที่ คอมเมนต์ต่อมาครับเช็คเอาชนะโดมินิกัน 3-2 ในรอบคัดเลือกโอลิมปิก ซึ่งเพียงพอแล้วที่จะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยแข็งแกร่งแค่ไหน พวกเขามีเกมรับและเกมบุกที่ดี พวกเราแพ้ราบคาบ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่มีอะไรน่าเศร้า การได้เล่นกับทีมที่มีอันดับสูงกว่าเราเกือบ 20 อันดับ ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว การได้สัมผัสสไตล์การเล่น ได้เรียนรู้ และได้รับประสบการณ์เพิ่มขึ้น หวังว่าหลังจากทัวร์นาเมนต์นี้ ทีมงานผู้ฝึกสอนจะฝึกฝนกลยุทธ์มากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาครับ เช็คแข็งแกร่งเกินไป ทั้งโจมตีและป้องกัน การป้องกันของเวียดนามยังอ่อนแอเกินไป โฟทียังไม่คืนฟอร์ม คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนฉันดูทีมไทย พวกเขาเวลาไม่สามารถชนะเซตนั้นได้ พวกเขาจะเปลี่ยนผู้เล่นใหม่ลงมา เพื่อเอาแต้มคืนมาบ้าง เรามีผู้เล่นมากมาย แต่กลับวนใช้คนเดิมๆตลอดเวลา เหมือนพวกเขาถูกหลอกให้ไป ซึ่งมันจะส่งผลต่อจิตใจพวกเขา คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามสู้ได้แค่ลาวหรือกัมพูชาเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมา บิดตู้เย็นและโฟทีดับสนิท คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามช้าเกินไปจึงถูกบล็อก ผู้เล่นไทยหรือญี่ปุ่นสามารถตีหรือจ่ายโดยไม่เห็นลูกบอล ขอให้สนุกกับการแข่งขันชิงอันดับ 3 ปิดท้ายที่คอมเมนต์นี้นะฮะยาวหน่อย เวียดนามต้องการโค้ชไทยเพื่อเอาชนะทีมจากยุโรป ใช่แล้วครับฟังไม่ผิดเขาพิมพ์มาแบบนี้จริงๆ มีเพียงคนไทยเท่านั้นที่สามารถช่วยเหลือประเทศคอมมิวนิสต์และถ่ายทอดประสบการณ์ในการเจอกับทีมจากยุโรปได้ คุณไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เองเพื่อที่จะชนะ เวียดนามไม่ควรถูกตำหนิที่แพ้ทีมอันดับ 16 แพ้ก็คือแพ้ ถ้าจะแก้ไขเรื่องจิตวิทยาก็ต้องจ้างนักจิตวิทยา เวียดนามแข่งขันกับกลุ่ม ranking 40 หรือต่ำกว่านั้น ดังนั้น ranking จึงต่ำ เช็คอยู่อันดับที่ 16 เพราะแข่งกับทีมอันดับสูงในยุโรป ไม่ใช่ว่าเราเจอกับทีมอันดับ 16 แล้วจะแพ้ทุกครั้ง ถ้าเป็นเช่นนั้น ไทยก็คงไม่ชนะทุกทีมที่อยู่ใน 10 อันดับแรก ไทยเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง และมีอันดับโลกสูงกว่าเช็ก แต่เวียดนามก็ยังได้จากไทยมา 1 เซตอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นี้นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวเวียดนาม ซึ่งผมอยากจะตอบคอมเมนต์สุดท้ายมากเลยว่าสนใจโค้ชยะไหมครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยแฟนชาวไทยกำลังพูดถึงเยอะเลยนะฮะ โปรแกรมในวันพรุ่งนี้ครับ เวียดนามเนี่ยจะเจอกับเบลเยียมนะฮะเวลาบ่าย 3 โมง ก็จะเป็นคู่ชิงที่ 3 นะครับ ส่วนคู่ชิงที่ 1 ซึ่งเป็นการแย่งตั๋วไป VNL นะฮะ จะเป็นการเจอกันระหว่างเช็กกับเปอร์โตริโกเวลา 18.30 ซึ่งวันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องลุ้นกันว่า พอเวียดนามเจอกับเบลเยียมเนี่ยผลงานจะเป็นยังไง และสุดท้ายแล้วระหว่างเช็กกับเปอร์โตริโกนะฮะใครกันแน่ที่จะได้เข้าสู่ VNL ในปีหน้า และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะฮะ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปฮะ แล้วพบกัน สวัสดีครับ บายครับ